พี่รู้จัก New Normal ไหม New Normal อะ พี่มีความเห็นไงกับอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เงินเฟ้ออะ พี่รู้จักเงินเฟ้อไหม ความเห็นน่ะ ความเห็น มึงเอาใครมาเนี่ย
พี่หยัด ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ถ้าจะรู้ ก็รู้แค่ถ้าตกงาน ต้องไปขอข้าวเขากิน รู้ว่าถ้าเป็นหนี้ ก็ต้องใช้หนี้ รู้ว่าอะไรเกิน อะไรจำเป็น อะไรคือความจริง พี่หยัดไม่รู้จริงๆว่าวิกฤตนี้จะจบเมื่อไหร่ จะยาวนานไปอีกแค่ไหน
พี่เปิดร้านข้าวแกง เมื่อก่อนก็ทำกับแฟนอะช่วยๆกัน เมนูที่เขาชอบกันก็มีไข่พะโล้ ปลาดุกผัดพริกแกงแล้วก็ผัดผักรวม
ป้าครับสั่งข้าวหน่อย
จ้าแป๊บนึงนะ เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง <laughs> ชีวิตมันแกงเรากลับ แฟนพี่เสียไปได้2-3 ปีแล้วค่ะ ลูกเราก็ยังเล็ก ค่าเทอมก็ยังมี ไหนจะค่าเช่าอีก จะต้องปิดร้านไหม ทำคนเดียวคงไม่ไหว
ทำให้เรามีรายได้มากขึ้น หลุดพ้นจากหลุมดำแห่งความยากจนได้ครับ
10,000 บาท
เงินก้อนนี้มันทำให้ร้านข้าวแกงของเราไปต่อได้ ลูกค้าของพี่ก็ยังได้กินไข่พะโล้ ยังมีเงินส่งให้ลูกได้เรียน
เขารู้แค่ว่า ต้นไม้ จะยืนอยู่ได้ มันอยู่ที่ราก พี่หยัดจบป.4 เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา แต่เป็นคนที่ถามตัวเอง ว่าแท้จริงแล้ว เราคือใคร ควรจะทำอะไร กินแค่ไหน อยู่ยังไง ที่ให้เวลานอน แล้วมันหลับ แล้วชีวิตคุณ ต้องการอะไร
พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่พันก็มีแต่เธอ รักเธอทุกวัน
ให้เรามีรายได้มากขึ้นหลุดพ้นจากหลุมดำแห่งความยากจนได้ครับ
10,000 บาท
เป็นห่วงพวกเราจะค้าขายไม่ดีเงินทองไม่มีก็กู้หนี้ยืมสินทุกของพวกเราคือทุกของแผ่นดินไม่มีจะกินแล้วก็จะทำยังไง ผลิตผลของชาวสวนไรนาไม่มีราคาแถมยังไม่มีที่ขายเพื่อไทยเฝ้ามองก็เจ็บปวดหัวใจจะทำยังไงเพื่อช่วยพี่น้องเราดีเลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย ก็เลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย เอาไปแก้ปัญหา เรื่องความยากจน เอาไปแก้ปัญหา ยาเสพติดทุกตำบล พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่พันก็มีแต่เธอ
ไอ้ digital wallet นะฮะมันเป็นคำ
รักเธอทุกวัน
ใหม่นะครับ และไปดูซิว่ารัฐบาลอื่นๆเขาทำอย่างนี้ไหมนะครับไอ้ digital wallet มันก็คล้ายๆกองทุนหมู่บ้านนะหมู่บ้านละ1 ล้าน สมัยรัฐบาลทักษิณที่คุณชัยวุฒิเขาตั้งคำถามไว้นั่นแหละครับ digital wallet ก็คล้ายกับคนละครึ่งของตู่ลุงป้อมเนี่ยแหละครับ digital wallet ก็คล้ายกับเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยแหละครับ digital wallet ก็คล้ายกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยแหละครับ digital wallet ก็คล้ายกับช็อปช่วยชาตินี่แหละครับ
ส่งลูกหลานไปเรียนเมืองนอกเมืองนาพอจบกลับมาได้พัฒนาบ้านเมืองสร้างคนสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองสร้างบ้านแปลง
และ digital wallet ก็เหมือนกับ เงินผันสมัยรัฐบาลคึกฤทธิ์ปราโมชที่เอาไปปล่อยสินเชื่อให้ประชาชนนะครับเกือบทุกรัฐบาลก็ทำทั้งนั้นแหละครับ
เราก็เข้าใจว่ากระบวนการในการกระตุ้นเศรษฐกิจมันคืออะไรแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่
เมืองกับพรรคเพื่อไทย เลือกตั้งคราวนี้
ครับ
แค่มันเปลี่ยนรูปแบบมีเทคโนโลยีมาช่วยมีบล็อกเชน
เลือกพรรคเพื่อไทย
ถูกต้องฮะ
ก็เลือกตั้งคราวนี้ เลือกพรรคเพื่อไทย เอาไปแก้ปัญหา เรื่องความยากจน เอาไปแก้ปัญหา ยาเสพติดทุกตำบล พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ มันคงเสมอเพื่อเธอเท่านั้นรู้ไหมเพื่อไทยรักเธอทุกวัน ไม่เปลี่ยนไม่พันก็มีแต่เธอ รักเธอทุกวันพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยหัวใจเพื่อเธอ พรรคเพื่อไทยหัวใจ เพื่อเธอ